สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่BM Brief กับผมธนงขันทองครับ ถ้าหากว่านายโจไบเดนชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีนะครับ เขาจะกลับมาล็อกดาวน์หรือว่า shutdown เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อป้องกันการระบาดของโคโรนาไวรัสนะครับ ก่อนหน้านี้นายโจไบเดนก็แย้มนะครับว่าเขาต้องการที่จะ shutdown จริงๆนะครับไม่เหมือนกับทรัมป์นะครับที่ปล่อยปละละเลยนะครับทำให้โคโรนาไวรัสกลับมาระบาดนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแต่ว่าในช่วงหาเสียงมีคนตั้งคำถามนายโจไบเดนก็พยายามบ่ายเบี่ยง แต่ว่าณตอนนี้นะครับหนึ่งในที่ปรึกษานะครับทางด้านเรื่องสาธารณสุขของนายโจไบเดนนะครับดรไมเคิลโอสเตอร์โฮมซึ่งเป็นผู้อำนวยการของศูนย์วิจัยโรคระบาด แห่งมหาวิทยาลัยมินนิโซตานะครับได้ออกมาบอกว่าเขาแนะนำนะครับให้อเมริกากลับไป shutdown อีกอย่างน้อย 4-6 สัปดาห์นะครับเพื่อที่จะเอาการระบาดของโคโรนาไวรัสให้อยู่จริงในช่วงที่มีการล็อกดาวน์รัฐบาลนะครับก็ต้องออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้เงินคนอยู่บ้านนะครับและก็รอนะครับให้วัคซีนออกมา แล้วเอาวัคซีนนั้นแจกจ่ายให้ประชาชนคนอเมริกันนะครับตัวเลขล่าสุดนะครับคนอเมริกันติดโคโรนาไวรัสไปแล้ว 10.4 ล้านคนนะครับเสียชีวิตไปแล้ว 240,000 กว่าคน และมีคนนะครับคนอเมริกันเข้ารักษา ที่โรงพยาบาลอยู่ 61,000 กว่าคนนะครับเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาฟื้นตัวในไตรมาสที่3นะครับ 33%แต่ถ้าหากว่าต้องมีการล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่ง เกรงว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจะกลับเข้าสู่ recession อีกครั้งครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันว่าจะ Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ